เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ถ้าไม่ทำไม่ได้กลับไปนอนที่บ้านข้าวแม้แต่เม็ดเดียวก็อย่าหวังว่าจะได้กิน
ลืมไปหรือไงว่าตัวจริงไอ้ต้นน้ำมันเป็นใคร จับพลัดจับผลูมันมาเป็นแฟนกับไอ้ปัดจริงๆแล้วก็
แฟนบ้าอะไรฉันไม่เอาด้วยหรอก
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
ปล่อยฉัน
ก็เราเป็นแฟนกันเนี่ยคุณ
รักวุ่นวายเจ้าชายกบคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่ง
เนตรมหันนบตอนที่ 6 กับการคลายปมทั้งหมดของการจารกรรมเพชรพันล้าน เจฟฟรีย์จะใช่คนร้ายตัวจริงหรือไม่
ผมรู้แล้วครับว่าคนร้ายซ่อนเพชรไว้ที่ไหน
ที่ไหนคะ
นายน้อยทำสำเร็จแล้วขอรับ
เนตรมหันนบทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี 2 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน31
เราไปหาหมอ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำช่องวันกับปาล์มนิติรัตน์บัวจันทร์นะคะวันนี้ประเด็นใหญ่ที่สุดของเราในประเทศเราเนี่ยนะคงหนีไม่พ้นเรื่องของวัยรุ่นที่ไปเสพยาเสพติดที่มีชื่อว่าเคนนมผงจากส่วนผสมของยาเสพติดหลายๆตัวเนี่ยนะคะจนทำให้เสียชีวิตวันนี้นะคะก็มีการตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปหาเบาะแสเพิ่มเติมถึงว่ายาเสพติดตรงนี้ไปรับจากที่ไหนกันมาบ้างนะคะโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะก็ลงพื้นที่ไปตามคดีที่สน.วัดพระยาไกรนะคะยืนยันว่าผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในเวลานี้ แพทย์ลงความเห็นว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะยังไม่ได้ตั้งข้อหาหรือว่าดำเนินคดีกับใครค่ะ
อ๋อยังฮะเพราะว่าอย่างที่นำเรียนนะฮะเพราะเรายังไม่ทราบว่า ไอ้ของกลางที่เราพบเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเพราะว่าผลการตรวจพิสูจน์ยังไม่ออกเราก็เลยยังไม่ทราบนะฮะว่าคือสารตัวนี้คือสารอะไร
นอกจากรายที่เราทราบครับว่าผู้เสียชีวิตจำนวนนี้มีก่อนหน้านี้อะไรจะมีการขยายผลในพื้นที่ต่างๆด้วยไหมครับเห็นบอกว่าหลายๆท้องที่ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน
ก็ตรวจสอบหมดนะฮะก็ขึ้นอยู่กับผลการตรวจชันสูตรนะฮะพลิกศพว่าสาเหตุการตายคืออะไร นะครับ
ส่วนตำรวจลงพื้นที่ไปที่บ้านพักหลังหนึ่งนะคะที่ถนนจันทร์ย่านสาทรไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็เอาวัตถุสารต้องสงสัยไปตรวจพิสูจน์แยกรายละเอียดกันนะคะว่าจะไปสอดคล้องกับผลการชันสูตรของแพทย์หรือเปล่าว่าผู้ตายเนี่ยหัวใจล้มเหลวด้วยยาเสพติดชนิดใดซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งค่ะ ความคืบหน้าเรื่องของโควิด -19 นะคะล่าสุดพลเรือโทเชษฐาใจเปี่ยมโฆษกกองทัพเรือยืนยันว่ามีกำลังพล2นายติดเชื้อโควิด -19 หลังเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงที่จังหวัดชลบุรีค่ะแล้วก็ได้นำกำลังพลผู้สัมผัสเสี่ยงสูง273นายเข้าไปกักตัวในอาคารรับรองสัตหีบตามมาตรการกักกันโรคค่ะ หลังจากมีคลิปที่มีตำรวจเข้าไปค้นยาเสพติดใน บ้านเช่าหลังหนึ่งย่านดุสิตนะคะซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจเอกสินเลิศสุขุมรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติด ของกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 เป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเป็นความผิดซึ่งหน้ายืนยันว่าไม่มีความรุนแรงค่ะ แม่ออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะว่าลูกเนี่ยถูกรุมแทงมีแผลเนี่ยแทบจะทั่วทั้งตัวเลยแต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้าทั้งที่เรื่องนี้ผ่านมาแล้วเกือบเดือนหนึ่งค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะแม่เนี่ยได้มาเอาเบาะแสมาให้กับทางเพจดังเพจหนึ่งก็คือเพจเจ๊ม้อย ผู้บาดเจ็บก็คือนายณัฐนันท์เพชราหรือว่าน้องพีทอายุ 18 ปีนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยพัฒนาการคูขวาง 102 เหตุเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมช่วงเวลา 1:00 นค่ะ ตอนนี้คนที่น้องเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คดีเนี่ยผ่านมาแล้วเกือบเดือนไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะทั้งที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้เนี่ยค่ะ ที่สามารถระบุตัวบุคคลผู้ก่อเหตุได้แต่กลับไม่สามารถจะตามใครมาดำเนินคดีได้เลยนะคะ แม่เล่าแบบนี้ค่ะว่าตอนแรกเนี่ยน้องต้องอยู่ในห้องหอผู้ป่วยวิกฤตเลยผ่านมาสักสัปดาห์หนึ่งมีชีวิตรอดกลับมาได้อย่างปาฏิหาริย์แม่บอกแบบนี้นะคะก่อนที่หมอจะให้มารักษาตัวต่ออีกตึกหนึ่งตอนนี้ยังคงต้องติดตามอาการกันอย่างใกล้ชิดเลย แม่ห่วงที่สุดก็คือความคืบหน้าของคดีที่ตอนนี้ยังจับไม่ได้แม่กลัวว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย จะลอยนวลแล้วก็ไม่สามารถเอาผิดชดเชยกับสิ่งที่ลูกชายต้องเป็นได้ค่ะ
ใจตอนนี้ก็คือ มันจะเกือบเดือนแล้วค่ะ คนร้ายยังไม่ได้จับไม่ได้แล้วก็ แค่ พอแบบว่าเรื่องถึงสื่อเราร้องเรียนสื่อมากขึ้นตำรวจเขาถึงจะมาให้ลูกชายให้พีทเนี่ยค่ะชี้ตัวคนร้าย
ฝากตำรวจติดตามในประเด็นนี้ด้วยนะคะมาที่เรื่องของวัคซีนโควิด -19 ค่ะตอนนี้แต่ละท้องถิ่นเริ่มมีการออกมาบอกแล้วนะคะว่าจะเป็นคนออกเงินเพื่อให้ประชาชนในท้องที่นั้นได้ฉีดวัคซีนอย่างท่านนี้ค่ะคุณธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นก็บอกว่า คลังของขอนแก่นเนี่ยเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยพอจะมีงบประมาณเพียงพอนะคะก็เลยขอเสนอแนวคิดว่าให้เอางบประมาณของท้องถิ่น ในการซื้อวัคซีนโควิด -19 เนี่ยมาให้ประชาชนในพื้นที่ได้ฉีดกันในพื้นที่เนี่ยมีประชาชนทั้งหมด 110,000 คนนะคะก็ถือว่าจะใช้งบอีกสักประมาณ 10 ล้านเป็นการแบ่งเบาภาระของภาครัฐไปด้วยค่ะ หมดเวลาข่าวค่ำช่องวันนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ